เตาถ่านเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ขนมไข่ของเราหอมกรอบแล้วก็นุ่มค่ะ จุดแข็งของเรานั่นคือความหอมเนย ความเป็นเนยของเราจะมีความหอมละมุนแล้วก็นุ่มไม่เค็มเกินแล้วก็ไม่หวานเกิน สั่งตามพี่ไม่ดีให้กินฟรี สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณเหมมณีค่ะ ชื่อเล่นชื่อจอย ดิฉันเป็นในนามของเจ้าของร้านขนมไข่เตาถ่านน้องนิลสาขาหน้าแสงทอง และสาขาหาดใหญ่ทั้งหมดนี้ค่ะ จะมีทั้งสองร้านด้วยกันนะคะ จะมีสาขาแรกจะเป็นสาขาหน้าแสงทองค่ะ และสาขาที่สองจะเป็นสาขาจุติ ขนมไข่ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือเป็นสูตรที่เริ่มมาจากความชอบ แล้วก็ใช้พื้นฐานความเป็นโบราณโบราณ พัฒนาสูตรมาเป็นความอร่อย และก็เป็นของเราทุกวันนี้ค่ะ ความเป็นเตาถ่านค่ะ ขนมไข่จะอร่อยแล้วก็จะหอม เริ่มต้นอยู่ที่กระบวนการทำเตาถ่านเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ขนมไข่ของเราหอม กรอบแล้วก็นุ่มค่ะ เอกลักษณ์อีกสำคัญหนึ่งที่ขาดไม่ได้แล้วก็ไม่มีใครเหมือน หรือว่าเป็นจุดแข็งของเราเลย นั่นคือความหอมเนยค่ะ ความเป็นเนยของเราจะมีความหอมละมุน แล้วก็นุ่ม ไม่เค็มเกิน แล้วก็ไม่หวานเกิน มีความน่าลิ้มลอง แล้วก็น่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ดั้งเดิมของเราขนมไข่เตาถ่านของเราก็จะเริ่มต้นมาจากขนมไข่เตาถ่านไส้เนยนะคะ ปัจจุบันของเราก็จะมีไส้ลูกเกดเม็ดมะม่วง ชาไทย ชาเขียว ช็อกโกแลต แล้วก็มะพร้าว ข้าวโพดค่ะ สาขาหน้าแสงทอง จะเปิดเป็นขนมไข่เตาถ่านน้องนิลคาเฟ่ค่ะ โดยหลักของเราก็จะมีขนมไข่เป็นหลัก ณ ปัจจุบันของเราจะให้บริการทั้งอาหารเช้าค่ะ ซึ่งเปิดให้บริการตั้งแต่ เจ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมง และในส่วนของเครื่องดื่ม ชากาแฟ และที่หลักๆของเราก็คือขนมไข่เตาถ่าน จะเปิดให้บริการตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น อีกหนึ่งทางเลือกเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้า ลูกค้าสามารถสั่งผ่านทางแอป ไลน์ แมน ได้ด้วยนะคะ ตั้งแต่ที่มีแอป ไลน์ แมน ขึ้นมา ยอดขายเราดีขึ้น ลูกค้าไม่สามารถมาที่ร้านก็สามารถสั่งผ่านแอปได้มากขึ้น เดลิเวอรี ทำให้ลูกค้ามีตัวเลือกมีทางเลือกได้มากขึ้น สะดวกต่อลูกค้าและดีต่อเราด้วยค่ะ ไลน์แมน มีโปรโมชั่นและโค้ดส่วนลดให้เราเพียบ ไลน์แมน ผู้ช่วยเบอร์หนึ่ง ลูกค้าสะดวกร้านไหน แวะมาได้นะคะ ทั้งสองร้านเรายินดีเปิดบริการให้ลูกค้าทุกวันเลยค่ะ